เขารักทุกเวที
ไปค่ะพี่วัด
ค่ะมา
มาเอาเรื่องนี้วันนี้ก่อน
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ได้มีโอกาสส่งเสริมทั้งคนเก่าและคนใหม่คนเก่าก็คืออแมนด้าคือน้องด้านะครับซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เก่าในบ้าน แล้วก็เด็กใหม่ก็คือมิเชลนะฮะซึ่งเพิ่งจะประกวดจบนะฮะก็เลยมาบรรจบกันได้ส่งไปเที่ยวโปแลนด์ใช้คำว่าเที่ยวนะฮะ
เอาทำไมใช้คำว่าเที่ยว
ทำไมต้องเที่ยวคะ
เพราะไม่ต้องกดดันไงครับเพราะว่านโยบาย เอ็ม จี ไอ คือใครไปก็ขอให้ได้เที่ยวมงไม่มงไม่สำคัญนะฮะไม่มีมงหนึ่งมงสองมงสามขอให้เที่ยวอย่างสนุกครับ
ปล่อย
แต่เราก็หวังใช่ไหมคะ ไม่กดดันแต่เราก็หวัง
เออไม่ไม่ไม่เอาจริงๆเลยนะ พูดจากใจเลยไม่ได้หวัง
ค่ะ
จริงๆครับไม่ได้หวังว่าต้องได้ที่หนึ่งอ่าแต่หวังว่าโอเคอย่าตกรอบแรก นะฮะแล้วก็เข้าไปสักรอบหนึ่งแล้วตกรอบก็ไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าฟลุกก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้าได้มงก็คือไม่ได้คาดหวังแต่ถ้าได้ก็ยินดีด้วยแต่ไม่ได้หวังจริง
อะไรทำให้พี่วัดปล่อยจอยขนาด
พี่นวัดทำไม ปล่อยจอยขนาดนี้
ๆผมว่ามงกุฎมันเป็นเรื่องของอ่ากลยุทธ์ของแต่ละเวทีนะฮะเราไม่สามารถจะเอาเครื่องชั่งตวงวัดมาวัดได้ว่าแบบไหนมันถึงจะได้เพราะฉะนั้นมันต้องตรงกับจริตและตรงกับเหตุและผล ของของแต่ละเวทีด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังขนาดนั้นเพราะว่าเราทำธุรกิจนะฮะแล้วเราก็ส่งเสริมให้เขามีโอกาสสำคัญที่สุดก็คือได้ไปเที่ยวเมืองนอกได้ไปหาประสบการณ์นะฮะได้ไปแบบสูดอากาศเย็นๆได้ไปเจอเพื่อนต่างชาติเยอะๆนะฮะแค่นี้ก็น่าจะมีความสุขและทำคลิปไวรัลให้เยอะๆจะได้มีผู้ติดตามแล้วก็กลับมาจะได้ขายงานได้
ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่มั่นใจในตัวน้องหรืออะไรใช่ไหมพี่ณวัฒน์พอพูดแบบนี้แบบ
อ๋อมั่นใจมั่นใจ เราพูดกับทุกคนครับไม่ได้ว่าใครก็แล้วแต่หญิงตอนนี้นะฮะมิสออร่าอยู่ที่ตุรกีก็จะ final วันที่ยี่สิบสี่นี้ก็บอกไอรินไปว่าไม่ต้องซีเรียสนะฮะตกรอบไหนก็ยินดีด้วยทุกรอบแต่ถ้าได้ก็คือฟลุกอ่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเอาจริงๆครับตอนนี้บริบทเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเวทีไหนที่ผมถือผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยครับแม้กระทั่งเวทีตัวเองครับ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็พร้อมจะส่งน้องๆงานเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จะได้มาขายงานได้เยอะ
คือ คือจะบอกว่าประสบการณ์อย่างเดียวเดี๋ยวจะหาว่าไปไปแข่งขันนะไม่ได้ไปหาเพื่อนคำว่าประสบการณ์เนี่ยมันใช้กับคนที่เดินทางต่างประเทศได้ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาไปอยู่เนี่ยประมาณสามสัปดาห์ใช่ไหมสามสัปดาห์สามสัปดาห์เสร็จๆไปตั้งแต่วันที่เก้าจบปลายเดือน นะฮะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้เปิดหูเปิดตาแล้วน้องไม่เคยไปประเทศนี้ด้วย จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศของการเก็บตัวสไตล์ international แล้วน้องพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็น้องเป็นคนที่แบตเต็ม
ค่ะ
ก็น่าจะนะฮะเติมเต็มความรู้สึกที่แบบเอ้ยครบวงจรแล้วล่ะกลับมาก็ทำมาหากินดีกว่า
อ่า ปีนี้เป็นปีที่พี่ณวัฒน์รวบทุกเวทีมาอยู่ในมือเกือบอ่ะเกือบเกือบ
ไม่ทุกเวทีครับไม่ทุกครับ มีอยู่แค่นี้เองครับไม่เยอะครับไม่เยอะคนอื่นเขารวบเยอะกว่านี้ครับ
อ่ะเกือบ
น่าจะอยู่ในมือบอสเยอะ
นะครับก็เอาจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับเพียงแค่ว่าด้าเข้ามาปรึกษาก็คิดว่ายังไงก็เป็นคนในบ้าน ก็เลยแบบอาจช่วยกันถือว่าเป็นการ cooperate กันนะครับไม่ได้หมายความว่าเเราเป็นผู้ไปโอ้โหไปเอามาจะต้องไปจ่ายเงินไม่เลยนะฮะนี่พูดเรื่องจริง
ค่ะ
เราทำงานกับด้าด้วย ทัวร์ศูนย์บาท นะฮะแต่ว่าเราก็จะดูแลให้อย่างดีทำกระแสให้นะครับอะไรที่มีความจำเป็นที่ต้องทำให้เราทำให้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณด้าด้วยที่มองเห็นบ้าน เอ็ม จี ไอ เป็นบ้าน สำหรับในการดูแลแล้วก็ cooperate กันในในยามที่เราต้องการกำลังใจหรือเราต้องการการที่จะทำงานให้เกิดประสิทธิภาพครับ
แสดงว่ากับความสัมพันธ์กับ
ด้าหรือกับใคร
กับทาง
กับ
คุณเกอร์ฮาร์ดนะคะ
เมย์ใหญ่อะครับ
อ๋อ คุณเกอหาเจ้าของตอนนี้ก็ก็ความสัมพันธ์ก็ยังไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ผมเป็นคนตรงๆก็คือให้ด้าโทรไปก่อนเลย
เจ้าของซูปรา
บอกว่าให้โทรไปหาคุณเกอหาดเขาก่อนนะว่าจะมาร่วมหอลงโลงกับเราแล้วใช้เด็กจาก เอ็ม จี ไอ ในการไปประกวดเพราะฉะนั้นนี่คือคำถามแรกให้ไปเคลียร์มาก่อน ซึ่งได้เองก็ได้โทรทางไกลไปเคลียร์ทันทีนะครับในวันรุ่งขึ้นก็ตอบว่าทางนั้น happy แล้วก็ยินดี นะฮะก็คงจะเป็นอะไรที่
นิมิตหมายอันดี
มี นิมิตหมายอันนี้ขึ้นมานิดนึงนะฮะนิดนึงนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรมากมายนะครับนะฮะถ้าอะไรผ่านได้ก็จะผ่านให้เพราะอย่างน้อยๆคุณเกอหาดเองก็ถือ
ค่ะ
Miss Universe ถูกไหมนะฮะอ่าก็เราก็เข้าไปดูแล Miss Universe เหมือนกัน นะฮะ
พอมีกระแสอย่างเงี้ยค่ะหลายคนก็คิดว่าปีหน้าบอสจะ
คำว่า
ช้อน บ้านไทยแลนด์
สุภาพ
คือเอาจริงๆแล้วตอนนี้มันได้อยู่แล้วเราอยู่ที่เราจะเอาหรือไม่อันนี้พูดจริงๆนะฮะเราได้อยู่แล้วไม่ต้องมาอ่ามาเออหรอกหรือคิด
เออ
หรือคิดว่าใครจะได้
ไม่รู้คิด
เออ
หรือ
ว่าบอสค่ะ
หรืออ๋อเห็นมีบางคนอยู่นะฮะก็นึกว่า
อ่า
เอาจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าเราจะ เอาไปถึงเมื่อไหร่
ครับ
แต่ถ้าพูดด้วยความจริงๆเลยถ้าจะเอาตอนนี้ได้ครับ ถ้าเอาตอนนี้จริงๆได้นะฮะเพราะว่าตัวได้เองก็ไม่ได้หมายความว่าเก็บเซ็นไว้ปีเดียว
ครับ
นะฮะเอาจริงได้ไม่มีปัญหาเลยเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเอาไหมแต่ตอนนี้เราทำให้เฉพาะงานชิ้นนี้ก่อนแล้วดู feeling good หรือเปล่านะชอบไหมนะครับทางซูปราเขาชอบหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังไปกดดันเขานะเราต้องยอมรับสภาพว่า เราแต่งตั้งผมเป็นคนตรงๆเวทีในการแสลมเวลาแต่งตั้งแล้วมันก็จะเหนื่อยนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเราจะไม่เอาเปรียบใครเรายอมรับสภาพหมดทุกอย่างทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยอมรับถ้าเกิดสมมติว่าไปแล้วมีแค่ประสบการณ์กลับมาเราก็ไม่โกรธ เพราะว่าถือว่าเราทำงานตามเนื้อผ้าเราให้ความแฟร์กับทุกคนที่เขาลงทุนครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาสำหรับปีหน้าถ้าจะเอาอยากให้เอาไหมคุณคุณป้าจางอยากไหม
ตามใจบอสเลยค่ะ
ไม่ไม่ผมถามป้าจางในฐานะที่เป็นคนดูอย่างเงี้ยหรือเป็นนักข่าวที่ชอบรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย ป้าจางอยากให้ได้ไหม
ค่ะบอส
ไม่อยากอยากให้ผมเอาไหม
อยากให้
ได้หมดเลยค่ะบอส
ไม่ต้องตอบมาอยากให้หรือไม่อยากให้
เออ
อยากไหมพูดเลยอยากไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากไหม
ได้ค่ะบอส
ไม่ไม่ไม่ถามว่าได้ไหมอยากหรือไม่
อยากหรือไม่อยาก
ยากใจ
อยาก
อยากค่
โอเค
เออ
ะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของป้าจางเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ผมขอแค่นี้แหละ
อย่างนี้ก็ชินเลยใช่ไหมคะบอสเพราะว่าบอสเคยส่งพี่ปาประสบความสำเร็จ
ก็จริงๆเราส่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับส่งมานานมากประมาณห้าปี นะครับจนมีคนไปพิชแล้วก็ไปจ่ายเงินแพงเราก็เลยไม่ได้ส่งเพราะเนื่องจากเราคิดว่าเป็นเป็น collaborate กันเป็นคู่ค้ากันอย่างเงี้ยซึ่งเราแลกกันเขาก็ส่งมาเราก็ส่งไป นะครับก็ก็อย่าเรียกว่าชินเลยครับก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องใช้กลยุทธ์อะไรอ่ะ เอาจริงๆทำตัวให้อยู่ในระเบียบวินัยตื่นให้ทันทำทุกกิจกรรมไปอ่า present ตัวเองให้มันเหมาะสมไม่สร้างปัญหาให้กองประกวดที่เหลือก็แล้วแต่ทางคณะกรรมการหรือทางเจ้าของเวทีก็จะจัดให้หรือไม่จัดก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเรายอมรับทุกสถานการณ์ครับ ขอบคุณนะฮะไปแล้วนะฮะ
ไอ้
ยัง
ได้เลยอะไรฮะ
เรื่องพรฟ้าค่ะพี่วัด
ฮะ
พรฟ้า
เรื่องพรฟ้า
พรฟ้า
พอ
พอฟ้าเขาบอกว่าอยากอยากเข้ามาเคลียร์กับพี่ณวัฒน์
อ๋อก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังเลยน้องเขาบอกเหรอฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เลย
วันนี้เลยไปตามมาจากไหนอีกนะฮะ
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าค่ะเมื่อเช้า
มาเช้าเขาไปไหนฮะไปวัดไร่ขิงเหรอฮะ
อุ้ย
บอก
ไปงานที่ไหน
เขามีงานเปิดตัวของ
อ๋อโอเค
ก็ไปให้สัมภาษณ์มา
ก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งก็คงจะมีโอกาสได้เจอกัน นะฮะเงื่อนไขของผมมีอย่างเดียวที่ชัดเจนมากๆก็คือต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับ บริษัทที่ผมไม่ยอมรับและปฏิเสธโดยสิ้นเชิงถ้าปฏิบัติได้ทำได้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการมาเริ่มคุยได้ แต่ถ้าเกิดไม่ยังมีความสายสัมพันธ์อยู่แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังอย่างเงี้ย เราก็คงขออนุญาต ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยว
เหมือนตัวเขาเองเขาบอกว่าหมดสัญญาแล้วไม่มีอะไร
อ่ะก็อันนี้จะต้องถามจากเขาแบบชัดเจนเพราะว่าผมก็เจอความไม่ชัดเจนมาจากคนที่ดูแลวีนาแล้วเข้ามาถึงออฟฟิศแล้วอยู่ๆตอนนี้เขาก็ไปส่งนะฮะไปดูแลทางนั้นกลับไปเหมือนเดิมนะฮะเราเราก็ไม่อยากถูกคนหลอกแต่ถ้าเกิดสมมุติน้องเขาชัดเจนจริงๆแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาตามหลังมาจริงๆ ก็สามารถคุยกันได้ครับผมไม่ได้ขนาดนั้นที่จะไม่คุยครับนะฮะ
โอกาสยังมีใช่ไหมคะสำหรับพรฟ้า
โอกาสยังมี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 ฮะมีฮะไม่มีปัญหาครับก็ตอนนี้ก็มาจะหมดแล้วนี่ฮะก็แพรวันนี้ก็มาแล้วใช่ไหมฮะอแมนด้ามาแล้วก็คงเหลืออีกคนเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคฮะ
พี่เราให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วตอนนี้
อะไรนะ
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพราะตอนนี้เขาอยากกลับมา
ก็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 ได้อย่างน้อยก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างกับน้องเนี่ย มันมีสองบริบทบริบทแรกก็คือเรื่องของ Miss Earth ซึ่งเป็นเป็นเป็นรอยร้าวที่ค่อนข้างจะเจ็บปวด นะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจจะน้องต้องทำตามในหน้าที่เราพยายามทำความเข้าใจเพราะตอนนั้นก็มีคนดูแลแล้วก็มีเจ้าของที่ถือลิขสิทธิ์ณสมัยก่อนหน้านั้นนะฮะก็อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ อยู่เบื้องหลังในการที่ดูแลน้องด้วยนะครับแต่สำหรับเรื่องของการเอ่อเข้ามาอยู่ในยุคที่ผ่านมาห้าปีนี้ก็เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่อยากเกี่ยวข้องนะด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผ่านมาครับแค่นี้เองครับ
ที่ไป ควีนเทียนแล้ว
ได้ครับ
มา
พี่ณวัฒน์ถามเรื่องควีนเทียนนิดนึงค่ะที่โดนจับ
น่านึกแล้วเชียว
ที่โดนจับค่ะ
ได้ได้ข่าวได้
ใช่
ก็โดน
อะไรน้องไหม
พี่ณวัฒน์ติดตามข่าวเรื่องนี้ไหมคะ
จับก็ ตามครับก็โดนจับจริงๆครับนะฮะโดนจับจริงๆเมื่อ เมื่อวานซืนนี้ใช่ไหมตอนบ่ายๆครับผมก็เป็นไปตามนั้นนะครับเป็นไปตามที่เห็นเลยชัดเจนมากแล้วก็เช็คแล้วกับต้นสังกัดนะครับก็คือน้องก็ถูกข้อกล่าวหาในลักษณะของการรับรู้เรื่องของการขายสินค้าไม่ตรงปก
อืม
นะฮะก็เป็นสินค้าประเภทหนึ่งซึ่งมีการกล่าวอ้างถึงเรื่องสรรพคุณว่าในนั้นหนึ่งเม็ดเนี่ยมันจะมีแบบเท่ากับ ผักเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะจำนวนคุณค่าของทางอาหารแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางราชการเขาไปพิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีนะฮะแล้วมันมันไม่มีแล้วก็ไม่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นเขาก็ว่ากันไปก็เลยรวบบริษัท มันรวบไปแล้วนะครับเมื่อประมาณเดือนครึ่งเดือนที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้รวบไม่ได้จับน้องก็คือน้องเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ต่างหาก นะฮะก็คือที่บริษัททั้งหมดก็โดนไปหมดแล้วแต่บังเอิญว่ามีการสืบสวนมาเพิ่มเติมว่า ลักษณะของน้องก็คือการเป็นพรีเซนเตอร์แต่มีการรับเงิน ในจำนวนที่มากกว่าน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยต้องขออนุญาต กลับมาอีกรอบหนึ่งกับน้องคนเดียวเพื่อเอาเก็บไว้สำหรับในการพิสูจน์หลักฐานก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นแค่พรีเซนเตอร์จริงๆหรือเปล่าหรือได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมจากการยอดขายนะหรือได้ผลประโยชน์จากการที่ไปร่วมลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าอันนั้นทางราชการเขาเกิดข้อสงสัย ถ้าร่วมลงทุนก็ยาวนะฮะแต่ถ้าไม่ร่วมลงทุนก็สั้นครับ
ตอนนี้
เขาเขาพิสูจน์น่าจะพิสูจน์ได้ช้าหรือเร็วยังไงพี่ณวัฒน์จะรู้ว่าน้องผิด
ก็เขาบอกว่าประมาณสามเดือนถึงหนึ่งปี สองถึงสามเดือนถึงหนึ่งปีนะครับตอนนี้ก็เก็บตัว นะฮะยังไม่ได้ประกาศผลคนมงฮะ
ไม่ใช่แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าเขาถูก
บทผลกระทบชื่อเสียง
อ๋อไม่ฮะ
กับเอ็ม
ผมเฉยๆมากผมชิลมากผมพูดได้หมดทุกอย่างเพราะว่าบุคคลมันคือเรื่องของภาวะของแต่ละคนถ้าอยู่ในการดำรงตำแหน่งของผมผมโอเคผมโดนแน่นะฮะแต่ว่าเนี่ยมันหลุดจากเราไปค่อนข้างนานมากนะฮะก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วล่ะปีที่สี่ปีที่ห้าเพราะฉะนั้นทุกคนย่อมมีเส้นทางเป็นของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น้องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ผมว่าคำพิพากษาที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทางราชการพิพากษาอย่างเดียว
จีไอ
ประชาชนของคนเวียดนามก็พิพากษากันหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนของทุกๆคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรเลยแต่ถ้าใครจะมาแขวะองค์กรนะฮะจะมาคอยจิกกัดองค์กรก็แล้วแต่นะองค์กรก็รับฟังได้แต่ว่าไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าคนหนึ่งคนเมื่อไม่ได้อยู่ในสัญญากับเราแล้วก็หมดอายุไปแล้วสำหรับการดำรงตำแหน่งแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเราควบคุม ถ้ายังคงมีเราควบคุมเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดนะแต่ถ้าจะให้ตำหนิก็คือต้องตำหนิ ต้นสังกัดนะฮะซึ่งดูแลและรับงานให้น้องหรือ เป็น advisor ให้น้องได้คิดว่าเอออันนี้ควรไม่ควรอย่างเงี้ยอันนั้นล่ะน่าจะมีส่วนร่วมในความผิดเราไม่ได้รับรู้ถึงการรับงาน
คือตอนนี้ต่อให้น้องหมดเวลาไปแล้วไม่ได้มีสัญญาแต่ว่าด้วยตำแหน่งนะคะที่เป็น Miss Grand Inter สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ ฮะ
อะไรเงี้ย
ก็
เราจะปลดเลยไหมพี่ณวัฒน์หรือว่ายังให้อยู่ในตำนานต่อไป
ไม่ปลดครับ ตอนนี้ก็ให้อยู่ในตำนานแล้วกันครับเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดความผิดในขณะที่เขาอยู่กับเราจริงๆแล้วเขาก็เป็นเรื่องความผิดส่วนบุคคล นะฮะณตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดอะไร
ครับ
นะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ในอนาคตไกลๆสมมุติว่าข้อพิพากษาออกมาแบบสาหัสสากรรจ์เหลือเกินนะฮะยิ่งใหญ่เหลือเกินอันนั้นต้องขอดูอีกครั้งหนึ่งน่าจะผ่านไปอีกประมาณระยะยาวๆแต่เหตุการณ์ที่มีอยู่ณวันปัจจุบันนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ เราก็ไม่ได้ปลดแล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เรารับงาน ไม่มี connection ถึงกันครับ
อ่ะอีกเรื่องสุดท้ายครับพี่วัด
ซื้อหุ้น
ทาง ทางคุณราอูลค่ะได้
ต่าง
ครับ
แต่งตั้ง ซี อี โอคนใหม่ของ Miss Universe
แต่งตั้ง ซีอีโอครับ
ครับก็
อันนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้เพิ่งคุยกัน
อุ๊ย
นะฮะถ้าทำไมอ่ะคนเราจะคุยมีความผิด
อุ้ยใช้แล้วเหรอคะ
อ่ะเปิดอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เปิดอีกแล้ว
เอาโชว์อีกแล้ว เนี่ย
ไปแล้วเหรอ
นี่ไงเออมันมันต้องคุยดิมันต้องคุย
รีบ เสนอ
ภาษาอังกฤษป่ะคะบอส
คุยโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนี่อ่านว่าอะไรลาอูนะลาอูนะลาอูเออคุย
โอเค
นะคุยกันอยู่นะคุยกันอยู่ คุยกันไปเนี่ย
กี่นาทีครับพี่
โอ้โหคุยกันไป
เออว่าจางทำไมทำหน้างง
เออว่าจางว่าจางจะมาสืบให้ใครอ่ะเออ
เออ
เฮ้ย
คุยแล้วว่ายังไงบ้างคะบอส
คุยตอนสิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีอีกรอบ
อ้าว
โอเคครับ
หนึ่ง
เมื่อกี้นี้เอง
เออคุยกันไปยาวมากคุยกันไปยาวมากคุยกันไปยาวคุยกันไปยี่สิบเก้านาที
อุ้ยเรื่องอะไร
อ๋อ
ว้าเออ
คะบอส เรื่องอะไรคะ
ชั่วโมงเลยอ่ะ
นิสัยเนาะ
อ่ะพอ
ไม่หรอกก็ไม่มีอะไรก็ถามว่าเอ้ยเราเพิ่งเจอกันใช่ไหมที่เมืองคานเราก็คุยงานกันเยอะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรครับก็คือ เขาตั้ง ซี อี โอ เฉพาะในซีของทางคุณลาอูนะช่วยดูในแถบลาตินเพราะว่าผู้ที่ขึ้นดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ก็คือเป็นผู้อำนวยการของสถานีโทรทัศน์เทเลมอนโด
อืม
ซึ่งทำงานมาเจ็ดปีแล้วคุณลาอูเขาไว้วางใจว่าจะให้ถ่ายทอดคือปีนี้เราถ่ายเทเลมอนโดด้วย นะครับที่เมืองไทยถ่ายไปแล้วก็จะมี ยู เอส Latina ซึ่งมันก็เป็นของแปลกใหม่ซึ่งผมก็งงมากผมก็ไปถามแกว่ามันมีจริงๆเหรอเอาแน่เหรออะไรเงี้ยซึ่งแกก็เอาแน่เพราะแกเอาไปแล้วนะฮะไอ้แกเอาไปแล้วเราจะเรียกมาคุยคุยว่าอยากก็คงไม่ไม่ได้แล้วล่ะแล้วคนที่เอาไปก็คือเทเลมอนโดเราจะทำเป็นรายการเรียลิตี้ นะฮะทั้งหมดหก เจ็ด แปด episode ดูนี่เราพูดเรื่องของเขาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะเพราะจริงเหรอรับผิดชอบนะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานีค่อนข้างลึกซึ้งและมีอ่ามีการร่วมงานกันเยอะขึ้นและหมายถึงอนาคตด้วยนะฮะก็เลยแต่งตั้งจริงครับ คำถามต่อไปคือคุณแอนยังอยู่ไหมนั่นไงนึกแล้วเชียว คุณแอนยังอยู่ครับคุณแอนยังอยู่แต่ไม่รู้ตื่นหรือยังตอนนี้นะฮะอยู่ฮะอยู่ เอ่อก็อาจจะ อ่า complicate สับสนนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า ซี อี โอ มีสองคน
อ่า
ซี อี โอ มีสองคนเพราะเขาแบ่งโซนกันทำงานเขาว่างั้นนะฮะเขาว่างั้นก็ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ครับ
หน้าที่มันจะไม่
แสดงว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมพี่ณวัฒน์
ณตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวผมจะไปเม็กซิโกประมาณกลางเดือนหน้าครับก็จะไปคุยงานอยู่กับแกอยู่พักใหญ่ๆนะฮะก่อนที่เราจะมีงานที่เม็กซิโกด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ชาวเน็ตแล้วก็แฟนนางงาม อยากจะรู้ว่าลิขสิทธิ์ยังเป็นของคนไทยอยู่ใช่ไหมครับ
คุณแอนยัง
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ
คุณคุณแอนยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุด
ทุก ก็ยังเป็นก็ยังเป็นเหมือนเดิมคนละห้าสิบห้าสิบประมาณนี้
ค่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าอำนาจในแต่ละโซนไม่เหมือนกันนะฮะเขาก็
ก็แปลว่าห้าสิบก็คือแบ่งโซนกันเลยใช่ไหมครับ
อะไรประมาณนั้น
แบ่งกันยังไงครับพี่วัด
แบ่งกันอย่างนั้นให้เขาพูดเองได้ไหมฮะ
หน้าหมายถึงหน้า หมายถึงหน้าที่การจัดการ
แบ่งประเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือเปล่าแบ่งกันเป็นโซนๆเขาจะเก่งภาษาสเปนเขาก็ไปอยู่แถว
ลาติน
เอ่อละติน
Official อะไรอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่นะฮะประมาณนั้นคือแบ่งกันทำเป็นเขต
แบ่งกันประเภท
นะฮะเป็นเขตแต่ว่าไม่ได้แบ่งกันทำในหน้าที่ว่าใครเป็นอะไรของใครก็คือเขาแบ่งกันไปทางเขาก็จะไม่มาเกี่ยวกับทางคุณแอน
แต่ไม่มี แต่ไม่มีทับซ้อนหน้าที่กัน
ณตอนนี้ไม่มี
เอ๊ะ
หรือว่ามันเป็นสัญญาอะไรหรือเปล่าบอส
ไม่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 จะพยายามนะฮะเป็นกาวเป็นคนตรงกลางที่ดีที่สุดนะครับผมพยายามเป็นคนตรงกลางที่ดีที่สุดไม่ว่าทางนี้หรือทางนั้นผมก็พยายาม collaborate กันให้เพราะว่าแต่ละคนมีปัจเจกที่ไม่เหมือนกันมีอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกันแต่ผมเป็นคนตั้งใจทำงานที่เป็น
ค่ะ
ชิ้นเป็นอันเป็นเป็น production หรือเป็นครีเอทีฟเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะนะฮะประคับประคองนะให้มันไปในลักษณะของผลงานออกมาแล้วคนทั้งโลกรู้สึกชอบ production ต้องดีอ่าประเด็นของผมคือทวีปเนี่ย ยกเลิกได้ไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยอยู่อันเนี้ยผมก็พูดตรงๆผมก็พยายามอธิบายให้ทุกอย่างมันกลับเข้าสู่ภาวะที่มันคนอยากได้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่จะยกเลิกทวีป
อืมตอนก็ได้คุยแล้วครับ
แนวโน้มตอนนี้
ก็ก็ฟังดีฮะเขาก็ฟังดีไม่มีอะไรก็เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวรอไปมิถุนาก่อน นะ
แล้วเดี๋ยวจะมาไทยเมื่อไหร่ครับ
เพราะว่าทุกครั้ง
คุณเรา
ยังยังไม่มาผมไปเองฮะนะผมไปผมไปผมไปวันที่สิบห้ามิถุนาแล้วก็จะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบกว่าครับที่
เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ณวัฒน์ขยับตัวมันจะมีวาระซ่อนเร้นไงจะมีการเปลี่ยนแปลงตามมาหลังจากนั้นทุกครั้ง
อะไรบางอย่าง
อยากเปลี่ยนมากเลยแต่มันยังเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ ล้อเล่นครับก็เอางี้ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยดีสำหรับ Universe ครั้งที่เจ็ดสิบสี่ แล้วสัญญา เอ็ม ยู ที อยู่กับเราปกติไม่มีอะไร นะฮะแล้วก็ต่อสัญญาไปแล้วทางกฎหมายเนี่ยล่วงหน้าอีกยี่สิบปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะฮะแต่ว่าทั้งองค์กรจะขับเคลื่อนด้วย Marketing และ พี อาร์ Strategy แบบไหนเนี่ยบางทีต้องยอมรับว่ามันอาจจะดูสับสน มันอาจจะดูแบบเอ๊ะใช่เหรอคนนี้แบบนี้คนนั้นแบบนั้นซึ่งขอบคุณทุกคนที่ คอยเฝ้ามองการเฝ้ามองของแฟนคลับทุกคน หรือสื่อมวลชนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นส่วนตัวผมอ่ะเป็นเพียงคนพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมซ้ายและขวาหน้าและหลังใดๆที่ให้ทุเลาลงแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีเพราะเราอยู่มา
อืม
ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีปีนี้ในวงการนางงามเราบอกเลยว่าอะไรที่มันน่าจะเก็บไว้เราก็ควรจะต้องเก็บ
อืม
อะไรที่มันไม่ควรจะงอกมา ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างงอก
อืม
นะฮะแต่ตอนนี้มันก็งอกงอกอีกแล้วนะฮะมันงอก ยู เอส มาลาตินก็งอกแล้วแต่ว่างอกแล้วล่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าต้องงอกแล้วเพราะมันไปแล้วโกเฮดไปแล้วนะฮะก็ก็รอติดตามครับ
เออ
โอเคเนาะ
ในอนาคตมีโอกาสที่ทุกอย่างจะมาอยู่ในมือพี่ณวัฒน์คนเดียวไหม
วาย
ตา
เป็น community ทีเพจเจน
พูด ถามถามแบบนี้ต้องเกรงใจบ้าจ่างนิดนึงนะฮะ ไม่หรอกครับให้ให้เป็นของคนเดิมๆเขาด้วยนั่นแหละถูกต้องแล้วดีแล้วเอาเป็นว่าผมเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน ดีกว่า
อ่า
นะฮะดีกว่า
พระอาจารย์จะถามอะไรหรือเปล่าคะ
ดีกว่าดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย
อย่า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 ไปคิดอะไรเยอะแยะนะครับทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เขาก็ยอมรับในตำแหน่งของเรา
อ่า
นะครับเพราะว่าเขาก็เรียกเราไปคุยในตำแหน่งนี้แหละว่าเออเราต้องช่วยทำอะไรกันอะไร ก็ก็ก็โอเคก็ขอบคุณที่เห็นความสำคัญของของเราแล้วก็ของคนไทย นะฮะที่ยังฟังนะฮะที่ยังฟังแล้วไปด้วยกันได้ครับ
สรุปเราใจจอยนะครับบอส
จอยอยู่แล้วครับจอยทุกวันครับทำงานอย่างมีความสุขครับขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณพี่วัด
ขอบคุณนะคะ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งาน
ไปไป